สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำปี 2565 เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินอุปสรรคปัญหาความรักโชคลาภประจำช่วงครึ่งปีแรก 2565 โดยเริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่ 10 มกราคมเป็นต้นไปนะครับไปสิ้นสุดที่สิ้นเดือนมิถุนายน 2565 นะครับในคลิปนี้จะบอกเรื่องราวของคนที่เกิดปีวอกซึ่งว่ากันว่าในปีนี้ปีขานปีเสือทองเนี่ย ปีวอกเป็นปีที่ชงแรงที่สุดนะครับจะ 100% เต็มแต่เราจะมาดูกันว่าคนที่เกิดปีวอกจริงๆแล้วเนี่ยดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินอุปสรรคปัญหาหรือว่าความรักอะไรต่างๆก็ตามนะครับรวมถึงเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับคนที่เกิดปีนักษัตรวอกฝากไว้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surelyยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line Fanpage Facebook สนใจที่อยากจะ ตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ Exclusive ตัวต่อตัวก็โทรเข้ามาสอบถามหรือทักไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับจะว่ากันเป็นเดือนๆไปว่าเดือนนี้มกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภามิถุนาดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างก่อนอื่นมาว่ากันที่เจ้าชะตาก่อนในปีนี้เนี่ยชาวนักษัตรวอกต้องบอกว่าเป็นปีที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าชงไหมก็น่าจะมีส่วนด้วยนะครับด้วยเพราะว่าหนึ่งความดื้อรั้นเอาแต่ใจของคนที่เกิดปีวอกจะส่งผลให้ตัวเราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเดือดร้อนหรือบางทีเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ลำบากผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยรวมถึงไม่ค่อยอุปการะเกื้อหนุนเหมือนเช่นที่ผ่านมา ด้วยเพราะความที่เรามีอีโก้สูงเป็นตัวของตัวเองสูงเกินไปขัดแย้งกับทุกๆคนไม่เคยยอมรับความคิดเห็นของอื่น แต่ถ้าเราต้องการที่อยากจะให้ทุกอย่างมันเปิดขึ้นให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเราก็ควรที่จะยอมรับในเรื่องราวของคนอื่นเขาบ้างนะครับแล้วก็รู้จักการอ่อมน้อมถ่อมตนดวงชะตาจึงจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เราต้องทำตัวให้เหมือนต้นอ้อให้มันลู่ไปตามลมนะหากแม้นทำเป็นต้นประดู่ต้นมะพร้าวเนี่ยมีแนวโน้มที่จะหักโค่นได้ง่ายเวลาที่พายุพัดเข้ามา เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในปีวอกก็ควรที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขด้วยทางด้านการงานในปีนี้ต้องบอกว่าอาจจะมีอุปสรรคปัญหาพอสมควร โดยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นก็ด้วยเพราะว่าชาววอกเองเนี่ยเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองรวมถึงเป็นคนที่ดื้อรั้นไม่ค่อยฟังความคิดเห็นของคนอื่นเขาหากแม้นเรามีเรื่องราวแบบนี้อยู่ในใจคนปีวอกก็ควรที่จะมีการลดหย่อนผ่อนปลนลงไปเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปการงานถามว่าหนักและเหนื่อยไหมก็ต้องบอกว่าเหนื่อยเพราะเราต้องทำด้วยตัวของเราเองหาคนที่จะมาช่วยเกื้อหนุนเหมือนเมื่อก่อนค่อนข้างที่จะยาก ทางด้านการเงินมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายค่อนข้างที่จะหนักอยู่พอสมควรบางครั้งได้มาก็มีเหตุที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปจนส่งผลทำให้เราเหมือนกับว่าเกิดความรู้สึกท้อใจกังวลใจพอสมควรทีเดียว แต่ข้อดีของคนที่เกิดปีวอกในปีนี้ก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าสมบูรณ์และก็แข็งแรงรวมถึงอารมณ์จิตใจที่ค่อนข้างหนักแน่นมากแล้วก็ไม่ยอมใครง่ายๆด้วยเรื่องนี้ก็คือจะส่งผลให้เกิดปัญหาเรื่องของอุปสรรคนั่นแหละนะครับถ้าทางความรักคนปีวอกในปี 2565 ช่วงครึ่งปีแรกต้องบอกว่าให้ระมัดระวังปัญหาปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยความที่มีทิฏฐิดื้อรั้นสูงนั่นเองนะครับอุปสรรคปัญหาส่วนใหญ่ก็เกิดมาจากตัวตนของคนที่เกิดปีวอกเองด้วยเพราะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองเกินเหตุจนบางทีบางครั้งเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้เราเนี่ยทำอะไรเนี่ยผิดพลาดได้ง่ายเพราะฉะนั้นหากแม้เราไตร่ตรองหรือว่ารอฟังคนอื่นเขาบ้างลองดูคนอื่นเขาบ้างว่ามันจะควรเป็นไปในทิศทางไหนอย่างน้อยที่สุดมันก็จะทำให้เราก้าวพลาดน้อยลงลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเจ้าชะตาออกมาในรูปแบบนี้ถือว่าไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์รอบตัวสถานการณ์รอบตัวเนี่ยช่วงเดือนนี้มกราเนี่ยนะต้องบอกว่าเรื่องของการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายค่อนข้างที่จะมากรวมถึงเวลาที่คนที่เกิดปีวอกเนี่ยกำลังอยากจะไปทำธุรกรรมทางการเงินหรืออยากจะไปติดต่อเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องขอความช่วยเหลือเรื่องโน้นเรื่องนี้วิ่งเต้นเรื่องอะไรต่างๆมักจะต้องสูญเสียเงินเป็นที่ตั้งพูดง่ายๆว่าเวลาจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ทีนึงเนี่ยต้องเสียเงินเป็นหลายๆแสนหรือว่าเป็นหลายๆล้านเลยทีเดียวในกรณีถ้างานมันใหญ่ขึ้นต้องบอกว่าแบบนี้มีเหตุที่จะต้องใช้จ่ายเงินค่อนข้างที่จะมากบางคนไปทำธุรกรรมทางการเงินบางทีก็ไปทำแล้วไม่สมหวังไม่ประสบความสำเร็จส่งผลทำให้การเงินค่อนข้างที่จะฝืดหรือติดขัดแต่ถามว่าพอผ่านไปได้ไหมในช่วงเดือนมกราคม ก็ยังสามารถผ่านพ้นได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับเป็นแบบนี้มองถึงเรื่องราวของการงานอยู่ในช่วงเวลาเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือมีการปรับปรุงมีการแก้ไขบางสิ่งบางอย่างในส่วนของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวแต่ถ้าคนที่เป็นลูกจ้างบริวารในช่วงนี้ก็เหมือนกับว่างานก็ไปได้เรื่อยๆไม่ได้มีอะไรต้องกังวลใจหรือน่าหนักใจแต่ประการใดเพียงแต่ว่าเราจะรู้สึกว่าการงานมันมากขึ้นจนกระทั่งบางทีเราทำหนักเข้าแต่เงินที่ได้มันเหมือนเท่าเดิมข้อนี้จะกลายเป็นปัญหาทำให้คนที่เกิดในปีวอกเนี่ยเกิดความรู้สึกกังวลแล้วก็เครียดบางคนเนี่ยถึงขนาดที่ว่าพานอยากจะลาออกหรือหยุดงานยาวๆไปเลยก็มีเป็นแบบนี้มองถึงทางด้านความรักในช่วงนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ควรจะหาโอกาสพูดคุยไต่ถามสารทุกข์สุขดิบกันโดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนกันอาจจะต้องหาโอกาสพูดคุยกันให้ได้มากๆนิดนึง ส่วนท่านไหนที่แต่งงานมีสามีภรรยาแล้วก็ควรที่จะหาโอกาสพบปะสังสรรค์กันหรือว่าหาโอกาสไปทานข้าวนอกบ้านบ้างหาบรรยากาศดีๆเก่าๆหรือฟื้นความทรงจำบ้างมันจะทำให้ความรักมันไม่จืดชืดอย่างน้อยที่สุดมันก็ตื่นเต้นต่อไปในอนาคตมันก็จะทำให้ความรักมันแน่นแฟ้นขึ้นมานั่นเองนะครับลักษณะเป็นแบบนี้ ถ้ามองในส่วนของโชคลาภในช่วงนี้เนี่ยมกรากุมภาเนี่ยคนราศีคนที่เกิดในปีวอกนะติดราศีเท่าที คนที่เกิดในปีวอกเนี่ยถ้าทางเรื่องของโชคลาภทางการเงินต้องบอกว่ามีเงินใช้จ่ายเข้ามาพอสมควรแต่ก็อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้แหละว่าการเงินในช่วงนี้มีเหตุต้องใช้จ่ายเยอะบางครั้งเวลาเราจะไปไหนมาไหนค่อนข้างที่จะต้องจ่ายเงินมากทีเดียวก็เลยส่งผลทำให้แม้จะมีโชคเข้ามาแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะคลี่คลายปัญหาทางการเงินลงไปได้สักเท่าไหร่นักนะครับผ่านพ้นเดือนมกราคมมาถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่การงานอยู่ในภาวะที่ทรงๆงานเก่าๆหรือว่าคนที่เป็นลูกค้าเก่าๆมีโอกาสวนกลับมาได้เจอหรือว่ามาร่วมหุ้นลงทุนกันอีกรอบนึงนะครับส่วนท่านไหนที่ทำงานบริษัทห้างร้านต่างๆทั่วไปในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ทางด้านการงานอาจจะรู้สึกว่าอยู่ในช่วงเวลาที่งานเก่าๆที่เราเคยทำไปแล้ววนกลับมาให้ทำอีกรอบนึงหรือมีการแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของการงานเก่าๆที่มันผิดพลาดไปแต่ถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหมก็ต้องบอกว่าแก้ไขผ่านเสร็จแล้วทุกอย่างก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเป็นแบบนี้ครับมองเรื่องของการเงินมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่บ้างอันเกิดขึ้นจากเพื่อนเก่าๆหรือเจ้านายเก่าหรือคนเก่าๆกรณีถ้าคนเกิดปีวอกเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานนั่นหมายถึงว่าเพื่อนเก่าเจ้านายเก่ามีโอกาสที่จะเรียกคนเกิดปีวอกเนี่ยกลับเข้าไปทำงานแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายเก่าเพื่อนเก่าเขาแนะนำงานให้หรือว่าฝากฝังงานให้ก็ควรที่จะมีการอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้เป็นเพราะเจ้าชะตาในปีนี้คนปีวอกอาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้เป็นปีชงก็ได้ก็เลยทำให้ตัวเองรู้สึกว่าแข็งๆพอสมควรทีเดียวต้องมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขนิดหนึ่งแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ทางด้านการเงินก็อย่างที่ผมเรียนไปว่ามีเรื่องราวการเงินอันเกิดขึ้นจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือบุคคลที่ห่างหายไปนานกลับมาเจอกันก็ส่งผลให้บังเกิดเรื่องราวของการเงินมีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหรือใครที่ทำธุรกิจการค้าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ลูกค้าเก่าๆแวะเวียนมารวมถึงออเดอร์สินค้าเก่าๆหรือว่ารายใหม่ๆแนะนำกันมาก็ทำให้พักอยู่ในทิศทางที่ดีพอสมควรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ อุปสรรคปัญหาช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยต้องบอกว่าเบาลงนะครับอะไรก็ตามที่เคยติดขัดหรือว่าเคยยุ่งยากช่วงประมาณเดือนธันวามกราปีนี้หรือว่าธันวาปีที่ผ่านมาจะส่งผลให้เดือนกุมภาเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่กังวลใจว่าตัวเราเองเนี่ยโชคชะตาไม่ค่อยจะสู้ดีชงโน่นชงนี่หากแม้นหาโอกาสไปแก้ไขซะก็คือถ้าเป็นชาวพุทธนะผมแนะนำให้เข้าวัดทำบุญหรือไม่ก็ถือศีล บวชเนคขมาสัก3 วัน 7 วันเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแต่ถ้าเป็นชาวจีนก็อาจจะไปตามความเชื่อวัดเล่งเน่ยยี่เอ่ยนะครับวัดมังกรกมลาวาสอะไรต่างๆเชื้อสายจีนก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ชงในปีของตัวเองได้เช่นเดียวกันเป็นแบบนี้นะครับ เรื่องราวของความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์คนที่เกิดในปีวอกดูเหมือนมีเรื่องราวความรักที่ค่อนข้างดีใครที่กำลังมีปัญหากับคนรักคู่ครองเก่าๆอยู่มีเกณฑ์ที่ได้กลับมาคืนดีกันนะครับหรือคนปีวอกอาจจะเจอความรักต่างวัยเข้าให้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยความรักในปีนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเติบโตขึ้นในอนาคตบางทีจากที่เป็นแฟนกันก็กลายเป็นคู่เป็นสามีภรรยากันในอนาคตก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ คนที่เกิดในปีวอกในปีนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าสถานการณ์รอบตัวเนี่ยแม้จะอยู่ในภาวะที่ดีแต่เจ้าชะตาเนี่ยควรที่จะต้องพยายามลดลาวาศอกในความเป็นตัวของตัวเองลงมานิดหนึ่งทิฏฐิดื้อรั้นต่างๆมันจะนำพาเราไปสู่หุบเหวหรือนำพาเราไปสู่หายนะในอนาคตหากแม้เราต้องการที่จะให้ชีวิตการงานการเงินรุ่งเรืองประสบความสำเร็จก็ควรที่จะรู้จักการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงการรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนสิ่งเหล่านี้ผมมักจะพูดคุยอยู่เสมอนะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับมีคุณธรรมประจำใจอย่างนี้ก็คือหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวให้เรามีธรรมสองอย่างนี้เป็นธรรมอันทำให้งามเวลาที่เรามีแล้วมันจะส่งผลทำให้เราเนี่ยไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนใคร่นะครับ คนที่เกิดในปีวอกเนี่ยเป็นคนเก่งเป็นคนมีฝีมือด้วยเหตุแบบนี้จึงกลายเป็นคนที่มีความหยิ่งผยองอยู่ในตัวเองสูงเป็นคนที่ใจคอเลยต้องบอกว่าห้าวหาญนักรบเลยทีเดียวไม่เกรงกลัวใครพร้อมที่จะชนพร้อมที่จะเดินหน้าฉากกันทุกๆอย่าง ด้วยเพราะหยิ่งผยองในฝีมือการงานของตัวเองการเงินของตัวเองความรู้ความสามารถของตัวเองนั่นเองบางครั้งเนี่ยมันก็จะกลายเป็นดาบสองคมที่มาเชือดเฉือนทิ่มแทงตัวเราเองเพราะฉะนั้นหากเราใช้ในทางที่ดีรับรองได้เลยว่าคุณผ่านพ้นได้แน่นอนแต่ถ้าเราใช้ในทางที่ผิดมันจะพาให้ชีวิตเราเนี่ยตกต่ำหรือว่าจมลงไปสู่ก้นเหวได้ เพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะทำให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นสูงขึ้นก็คือการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงการรู้จักมีไมตรีจิตต่อคนรอบข้างแล้วก็เข้าใจในคนอื่นเขามีเมตตากรุณาต่อคนทั่วๆไปที่สำคัญที่สุดนะครับ เป็นคนมีศีลมีธรรมอยู่ในใจรับรองได้เลยว่าในชาตินี้คุณไม่มีทางจนแน่นอนสำหรับคนที่เกิดในปีวอกนะครับ support ดวงของคนปีวอกในปีนี้ต้องบอกว่าถ้าสมมุติใครก็ตามที่กังวลใจอยู่เครียดอยู่ว่าตัวเองจะชงจนไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ผมบอกตรงๆเลยนะครับว่าหาโอกาสเข้าวัดทำบุญหรือบวช นี่คำว่าสัก3วัน7วันหรือ15วันตามกำลังศรัทธารวมถึงเวลาที่เรามีรับรองได้เลยว่าดวงของคุณมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนโดยเฉพาะช่วงประมาณวันที่19เดือนเมษายนเป็นต้นไป ดวงมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นอะไรก็ตามที่เคยผ่านอะไรก็ตามที่เคยเจออะไรก็ตามที่เคยประสบในช่วงวันที่19เมษายนเป็นต้นไปสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงกลายมาเป็น เหมือนกับครูที่สอนให้เราเนี่ยก้าวสู่ความสำเร็จแล้วก็ไม่พลาดต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในปีวอกเนี่ยอย่าได้กลัวเกินกว่าเหตุว่าตัวเองเนี่ยชงแล้วทำอะไรไม่ได้เพียงแค่อย่างเดียวที่จะต้องแก้ไขก็คือลักษณะนิสัยส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับในมุมมองของผมนะผมมองว่าคนที่เกิดในปีวอกเนี่ย support ดวงปีนี้ค่อนข้างดีมากมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังและปรารถนาโดยอาศัย สัญชาตญาณของความที่เป็นคนกล้าได้กล้าเสียเป็นคนใจใหญ่ใจนักเลงเป็นคนที่ไม่เกรงกลัวโน่นนี่นั่นบทจะทำอะไรคนปีวอกทำทันทีแล้วประสบความสำเร็จแต่ถ้าเรารอบคอบสักนิดนึงลองให้คนอื่นเขาเข้ามามีส่วนในการตัดสินใจรวมถึงเราลองฟังคนข้างๆด้วยว่าเขามีความรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เราทำรับรองได้เลยว่าผ่านได้แน่นอนนะครับเพราะดวงชะตาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับแต่ข้อเสียของคนที่เกิดในปีวอกเนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามันมีบ้างก็คือ1ด้วยความที่เป็นคนแบบดื้อรั้นหน่อยบางครั้งจะส่งผลทำให้กลายเป็นคนเห็นแก่ตัว กลายเป็นคนที่แบบว่าอยากได้แต่อย่างเดียวไม่ยอมอยากจะเสียพูดง่ายว่าอยากได้ถ่ายเดียวแต่ไม่ยอมเสียข้อนี้จะกลายเป็นปมเหตุเป็นอุปสรรคทำให้ทุกอย่างที่จะดีกลายเป็นแย่ลงไปได้หากเราแก้ไขตรงจุดนี้คือจุดแข็งที่แข็งเกินไปให้มันอ่อนลงมาบ้างแล้วก็การที่เราใจกว้างมากๆอย่าใจแคบทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้มาว่ากันในส่วนของเดือนมีนาคมนะครับเดือนมีนาคมคนที่เกิดในปีวอกเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองเกื้อหนุนดวงชะตาอยู่เวลาที่เราจะเข้าวัดทำบุญเป็นช่วงเวลาที่ดวงเปิดหากแม้นมุ่งหวังและปรารถนาสิ่งใดในช่วงเดือนมีนาคมมักมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จโดยเริ่มต้นที่ช่วงประมาณวันที่ 5 เดือน มีนาคมเป็นต้นไปเป็นช่วงเวลาที่ดวงของคนปีวอกเนี่ยโดดเด่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โปรดแล้วก็ปกป้องคุ้มครองรวมถึงพร้อมที่จะเกื้อหนุนดลบันดาลให้คนปีวอกมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังและปรารถนา ขณะเดียวกันสิ่งที่จะตามมาของคนเกิดปีวอกในช่วงเดือนมีนาคมคือภาวะอารมณ์จิตใจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางคนเวลาได้เข้าวัดสัมผัสรสพระธรรมแล้วจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนที่จิตใจห้าวหาญนักรบนักเลงกลายเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนกลายเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีรู้ใจของคนอื่นแล้วก็จิตใจโอบอ้อมอารีเกรงกลัวต่อบาปลักษณะเป็นแบบนี้ หรือบางครั้งเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นคนที่วิตกกังวลแล้วคิดมากเกินกว่าเหตุเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนมีนาคมต้องระมัดระวังแต่ที่แน่ๆหาโอกาสเข้าวัดทำบุญหาโอกาสไปถือศีลนุ่งขาวห่มขาวซะบ้างในช่วงเดือนมีนาคมแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นถ้ามองในส่วนของเรื่องการงานเป็นช่วงเวลาที่ตัวของคุณเองเนี่ยโดดเด่นนักในสายของคนที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นข้าราชการนายแพทย์หรือเป็นตำรวจทหารอยู่ในช่วงเวลาที่การงานของคุณกำลังดีขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมที่จะเกื้อหนุนดลบันดาลอย่างที่ผมเรียนไปว่าหากแม้เรามีการปรับเปลี่ยนแก้ไขสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้คือถ้าเราเปลี่ยนแปลงจากความทิฏฐิดื้อรั้นกลายมาเป็นความอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนผู้หลักผู้ใหญ่ก็พร้อมที่จะเกื้อหนุนเห็นไหมฮะว่าคนที่เกิดในปีวอกที่ว่าเป็นปีชงเนี่ยในช่วงเดือนมีนาคมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักผู้ใหญ่ยังพร้อมช่วยเหลือส่งผลให้การงานของคนที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ดีขึ้นประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นในกรณีถ้าคนที่เกิดในปีวอกกำลังมีปัญหาหรือประสบภาวะอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ในช่วงงานการที่ตัวเองทำอยู่ช่วงเดือนมีนาคมหลายอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไปทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นภาวะอารมณ์ที่เคยร้อนรุ่มกระวนกระวายก็จะกลายเป็นคนที่ใจเย็นลงสุขุมและก็มีเหตุผลผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือด้วยเพราะมองเห็นถึงความน่าสงสารรวมถึงมองเห็นถึงความที่เราเปลี่ยนแปลงก็พร้อมที่อยากจะหยิบยื่นโอกาสนั้นให้เราอีกครั้งหนึ่งทางด้านการเงินอยู่ในช่วงเวลาที่การเงินเริ่มที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้เห็นบ้างแล้วโดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับคลินิกหรือว่านายแพทย์นอกเวลารวมถึงครูบาอาจารย์เภสัชกรหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นทหารตำรวจในช่วงเดือนมีนาคมถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนที่เป็นลูกจ้างบริวารทั่วๆไปมองถึงเดือนมีนาคมเนี่ยผมมองว่า การงานอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นครับเป็นไปในทางที่ดีขอแค่เราพยายามทำให้มันละเอียดรอบคอบมากกว่าที่เป็นอยู่แล้วเชื่อผมเลยว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นได้ด้วยดีนะครับทางด้านความรักอยู่ในภาวะที่มีความสุขกับความเป็นสันโดษในกรณีที่มีครอบครัวแล้วบางคนที่เกิดปีวอกอาจจะอยู่ห่างไกลบ้านไปทำงานต่างประเทศหรือว่าไปทำงานต่างจังหวัดอาจจะมีแค่ได้การพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์หรือผ่านทางวิดีโอคอลเท่านั้นส่วนคนที่ยังโสดอยู่ทางด้านความรักในช่วงเดือนมีนาคมดูเหมือนว่าจะยังคงต้องไปโสดต่อไปอีกสักพักหนึ่งหรือถ้ากรณีเจอจะมีโอกาสได้เจอคนที่สูงอายุมากกว่าโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนสูงวัยถ้าดวงดีก็เจอพ่อม่ายแต่ถ้าดวงร้ายก็เจอพ่อม่ายเมียเผลอเพราะฉะนั้นทางด้านความรักก็ต้องบอกว่าช่วงเดือนมีนาคมอาจจะอยู่ในภาวะที่ทรงๆแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือสุขภาพร่างกายแล้วก็โชคลาภในช่วงเดือนมีนาคมเป็นเดือนที่ดีคุณจะผ่านพ้นวิกฤตหรืออุปสรรคปัญหาต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีในช่วงเดือนมีนาคมโดยเฉพาะในเรื่องของอุปสรรคที่คุณกำลังเจอในช่วงประมาณเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ในช่วงเดือนมีนาคมค่อนข้างที่จะดีขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคย ดูแคลนหรือที่เคยไม่ช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณมาในช่วงเดือนมีนาคมพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคนที่เกิดในปีวอกอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นแบบนี้ ทางด้านอุปสรรคต่างๆอย่างที่ผมเรียนไปว่าผ่านพ้นได้ด้วยดีที่ดีมากที่สุดก็คือคุณจะมีโอกาสได้เจอครูบาอาจารย์มีโอกาสได้เข้าวัดฟังธรรมมีโอกาสได้ถือศีลประพฤติปฏิบัติธรรมและที่สำคัญที่สุดเนี่ยเมื่อคุณประพฤติปฏิบัติธรรมจนถึงที่สุดแล้วคุณจะมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขในสิ่งที่เสียหายของตัวเองให้กลับมาดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นช่วงเดือนมีนาคมขอให้ตั้งใจทำให้ดีที่สุดเป็นแบบนี้นะครับมาดูเดือนเมษายนนะครับเป็นเดือนที่ดาว พฤหัสกำลังจะย้ายราศีนะครับคนที่เกิดในปีวอกวันที่11เมษายนเป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจ มีเรื่องให้ตัดสินใจหลายๆอย่างแต่การตัดสินใจในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีมากถ้ามองถึงเรื่องของการงานนั่นหมายถึงว่าคุณกำลังมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังและปรารถนาใครที่เป็นข้าราชการทหารตำรวจกำลังรอเวลาที่จะขยับขยายหรือเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์สำเร็จบริบูรณ์คนที่เป็นนักบริหารก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นนะครับใครที่เป็นลูกจ้างบริวารหากแม้นทำงานอยู่กับบริษัทต่างชาติรวมถึงทำงานด้านการบัญชีการเมืองการปกครองรับรองได้เลยว่าในช่วงเดือนเมษายนเป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์และก็บริบูรณ์คนที่เป็นลูกจ้างทั่วๆไปในช่วงเดือนเมษายนถือว่าดวงการงานอยู่ในทิศทางที่ดีครับแต่ข้อเสียนิดนึงก็คือคนที่เกิดปีวอกแล้วทำงานหรือว่าอยู่ในสายอาชีพของนักบัญชีนะครับเกี่ยวกับเอกสารทางด้านการงาน เกี่ยวกับเอกสารด้านการเงินหรือว่างานที่ต้องใช้ตัวหนังสือหรือว่าต้องเขียนเอกสารต่างๆเป็นช่วงเวลาที่คนที่เกิดปีวอกต้องระมัดระวังรวมถึงต้องรอบคอบอย่างละเอียดนิดนึงนะครับหรือในกรณีถ้าคนเกิดปีวอกในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยอาจจะโดนตำหนิจากเจ้านายได้ด้วยเจ้านายเป็นคนที่เฮี้ยบเป็นคนที่มีความแบบละเอียดรอบคอบมากแล้วก็เป็นคนที่มีวินัยแบบเป๊ะเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของสายงานอาจจะเจอเจ้านายที่เฮี้ยบหน่อยเจ้าระเบียบเกินไปจนส่งผลทำให้เราเกิดความรู้สึกอึดอัดใจ ในกรณีถ้าคนเกิดปีวอกช่วงเดือนเมษายนวันที่ 11 เมษายนเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะอยากเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานแต่กำลังมองหาอยู่ว่าจะเป็นอย่างไรถ้าถามผมว่าคนเกิดปีวอกในช่วงครึ่งปีแรกโดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาเมษาอยากเปลี่ยนงานจะเปลี่ยนได้ไหมต้องบอกว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็มีโอกาสที่ได้เจองานที่ถูกใจแต่ต้องบอกก่อนนะว่าคุณจะไปเจอเจ้านายที่ค่อนข้างเฮี้ยบนิดหนึ่ง หากแม้นเราผ่านหรือทำงานกับคนนี้ได้รับรองคุณไปทำงานที่ไหนใครใครเขาก็รับหมดเป็นแบบนี้นะครับทางด้านการเงินเป็นช่วงเวลาที่มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายเงินอยู่ในช่วงเวลาที่คุณกำลังจะตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีใครที่กำลังอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสที่จะวางเงินก้อนใหญ่เพื่อลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วคุณเองก็กำลังคิดอยู่ว่ามันจะคุ้มกันหรือเปล่ามันพร้อมไหมที่จะต้องลงทุนณเวลานี้ถ้าถามผมควรทำไหมผมมองว่ายังมีอุปสรรคปัญหาให้เห็นอาจจะต้องรอดูต่อไปก่อนว่าช่วงครึ่งปีหลังดวงเปิดด้วยอย่างแล้วค่อยเริ่มต้นใหม่จะดีที่สุดเป็นแบบนี้นะครับทางการเงินเป็นแบบนี้หากแม้นคนที่กำลังจะไปทำธุรกรรมทางการเงินหรือว่าทำกู้แบงก์กู้ธนาคารคนที่เกิดปีวอกในเดือนเมษายนมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะครับใครที่จะซื้อบ้านหรือว่าใครที่จะซื้อรถมีเกณฑ์ที่จะได้ทำเอกสารสัญญาการโอนรวมถึงคุณจะมีบ้านอยู่หรือว่ามีรถใช้ใหม่ๆป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับทางด้านความรักยังเป็นช่วงเวลาที่เรากับคนรักคู่ครองอาจจะมีการพูดคุยกันน้อยลงรวมถึงมีการเข้าใจผิดกันบ่อยขึ้นเพราะฉะนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งแต่ให้ผลดีกับคนที่เริ่มต้นคบกันหรือคนที่กำลังแพลนว่าจะแต่งงานกันในช่วงเดือนมีนาคมมีโอกาสที่จะสวมแหวนมั่นรวมถึงมีการแต่งงานจดทะเบียนสมรสอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นก็คือหนึ่งเรื่องของการตัดสินใจดูเหมือนจะลังเลพอสมควรยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงว่าจะไปยังไงยังไม่รู้ว่าในอนาคตข้างหน้าจะเป็นแบบไหนในกรณีถ้าคนเกิดปีวอกเนี่ยยังรู้สึกว่ากังวลใจอยู่หรือลังเลอยู่ผมมองว่าช่วงเดือนเมษายนเนี่ย ยังไม่ควรที่จะต้องตัดสินใจอะไรรอให้มันผ่านพ้นไปก่อนไว้เวลาที่ อาจจะถึงเดือนพฤษภาคมแล้วค่อยตัดสินใจก็ไม่สายจนเกินไปหรือไปเริ่มต้นที่ช่วงครึ่งปีหลังเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นแบบนี้ เหล่านี้คืออุปสรรคปัญหาที่จะทำให้คนเกิดปีวอกกังวลใจในช่วงเดือนเมษายนนะครับแต่ถ้ามองถึงเรื่องของโชคลาภคนที่เกิดใน ปีวอกเนี่ยนะครับในช่วงเดือนเมษายนเรื่องราวของโชคลาภทางการเงินต้องบอกว่าอาจจะมีมาบ้างแต่ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่บางคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะมีเรื่องราวของความโชคดีเกี่ยวพันกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมารวมถึงองค์พระพิฆเนศหรือแม้กระทั่งเสด็จพ่อร.5รวมถึงกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ล้วนแล้วแต่มีส่วนพัวพันเกี่ยวพันกับคนที่เกิดในปีวอกช่วงเดือนเมษายนเวลาที่เราจะขอโชคขอลาภก็ลองแวะเข้าไปตรงนี้ดูได้นะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภพอสมควรนะครับคราวนี้มาดูกันในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนพฤษภาคมเนี่ยถ้ามองเรื่องของการงานผมมองว่าอยู่ในภาวะที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงหรือกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอย่างไรว่าจะทำหรือไม่ทำว่าจะต่อหรือว่าไม่ต่อเป็นแบบนี้นะครับให้ผลดีกับคนที่ทำธุรกิจประเภทซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อมาขายไปร้านโชห่วยในช่วงเดือนพฤษภาคมถือว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานมีลูกค้าค่อนข้างที่จะเยอะ ใครที่กำลังอยากขยับขยายกิจการในส่วนของงานประเภทที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยทำได้เลยแต่ไม่เหมาะสมนักกับนักบัญชีหรือว่านักการเงินหรือว่านักการแบงก์นักธนาคารไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ด้วยว่ายังมองว่าเรื่องราวของตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนลักษณะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมผมมองว่าช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยดวงการงานดูเหมือนจะลังเลพอสมควรไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นักแต่ข้อดีก็คือว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีโอกาสได้หันกลับมาดูและสำรวจตัวเองว่าอะไรที่มันผิดพลาดแล้วมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเริ่มต้นใหม่เป็นแบบนี้ทางด้านการงาน ถ้ามองถึงเรื่องของการเงินก็หมายถึงว่าเป็นช่วงเวลาที่การเงินมีเข้ามาแต่มีแรงการใช้จ่ายค่อนข้างที่จะมากบางครั้งอาจจะมีเรื่องของการผ่อนบ้านผ่อนรถบัตรเครดิตอะไรต่างๆก็ส่งผลทำให้เจ้าชะตาเกิดความกังวลใจอยู่บ้างแต่ถามผมว่าหมุนเงินได้คล่องไหมในช่วงเดือนพฤษภาคมก็ยังถือว่าหมุนไปในทิศทางที่ดีอยู่แต่อาจจะไม่ค่อยคล่องมือสักเท่าไหร่นักนะครับอาจจะต้องมีการแบบ วันต่อวันกำหนดวันต่อวันว่าจะได้เท่าไหร่อะไรยังไงลักษณะเป็นแบบนี้แต่ถ้าคนที่ค้าขายถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีครับทางด้านความรักเนี่ยยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าคบหลายคนเกินไปนะใครที่เกิดในปีวอกในช่วงเดือนพฤษภาคมทางด้านความรักมีอย่างน้อย 2-3 คนมีเรื่องราวของคนเข้ามาชอบเยอะแต่ว่าหาคู่ที่แท้จริงค่อนข้างที่จะยากดวงเป็นแบบนี้ถ้าถามผมเรื่องอุปสรรคปัญหาผมมองว่าเกี่ยวกับเรื่องของความไม่มั่นใจความไม่แน่ใจว่าคนที่เกิดปีวอกเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมจะตัดสินใจอะไรยังไงผมมองว่าในกรณีถ้าอยากจะตัดสินใจหรือกำลังมีเรื่องต้องคิดต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงเดือนพฤษภาคมไม่ใช่เดือนดีที่จะตัดสินใจเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้มาดูในเดือนสุดท้ายก็คือเดือนมิถุนายนอันนี้สิน่าสนใจนะเดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่ดีครับการงานคุณจะประสบความสำเร็จอะไรก็ตามที่ติดขัดค้างคาอยู่ตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภาในเดือนมิถุนายนคุณสะสางทุกอย่างได้อย่างลงตัวในกรณีถ้ากำลังอยากจะขยายกิจการคนที่เกิดในปีวอกสามารถทำได้ ใครที่อยากทำธุรกิจส่วนตัวไม่ต้องรอในถึงช่วงครึ่งปีหลังนะครับสามารถที่เริ่มต้นได้เลยในช่วงประมาณวันที่7วันที่8เดือนมิถุนายนสามารถลงมือลงแรงได้เลยในกรณีถ้ามีความพร้อมในทุกๆอย่างอยู่แล้วนะครับถ้ามองถึงเรื่องของการเงินนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนถือว่าการเงินคุณผ่านได้มีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินรวมถึงการลงทุนตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์เป็นไปในทางที่ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่เกิดในปีวอกเนี่ยช่วงเดือนมิถุนายนเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานและก็การเงิน แม้นอยากจะย้ายงานหรืออยากจะไปทำงานกับบริษัทอื่นก็มีโอกาสที่จะสำเร็จมีโอกาสที่จะสมบูรณ์ในสิ่งที่ปรารถนาทางด้านการเงินก็หากแม้นเราต้องการอยากจะจับจ่ายใช้สอยหรืออยากจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งคนที่เกิดในปีวอกสามารถทำได้เวลาเราจะไปขอธุรกรรมทางการเงินในช่วงเดือนมิถุนายนก็มีแนวโน้มของความสำเร็จรออยู่ตรงหน้าเช่นเดียวกัน เป็นแบบนี้ครับในเรื่องของความรักเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเหนื่อยหน่อยด้วยเพราะว่าการงานค่อนข้างที่จะเยอะก็เลยส่งผลทำให้คนที่เกิดในปีวอกเนี่ยให้เวลากับงานมากเกินไปจนมีเวลาให้กับความรักครอบครัวเนี่ยน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยหาโอกาสพูดคุยกันหรือว่าติดต่อสื่อสารพูดคุยกันให้มากขึ้นมันจะ ก่อให้เกิดช่องว่างน้อยลงเป็นแบบนี้นะครับถ้ามองถึงในเรื่องของโชคลาภการเงินผมมองว่าคนที่เกิดในปีวอกเนี่ยทั้งเรื่องของเงินที่ไปทำโอดีกับแบงก์รวมถึงเงินที่เกิดขึ้นจากการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็พอที่จะมีมาให้เห็นอีกทั้งเงินตกเบิกหรือเงินค่าตำแหน่งรวมถึงเงินที่ควรจะได้ของคนที่เกิดในปีวอกในปีนี้ในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันอุปสรรคปัญหาถามว่ามาจากอะไรมาจากเรื่องของการงานที่หนักและก็เหนื่อยเกินไปจนบางทีเนี่ยเราไม่มีเวลาเป็นของตัวเองแต่ก็ต้องเป็นข้อดีนิดหนึ่งตรงที่ว่าเรามีงานทำดีกว่าไม่มีนะเหนื่อยหน่อยแต่ต้องทนเพราะว่าในที่สุดเราก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังและปรารถนาลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนอันนี้เป็นภาพรวมๆของคนที่เกิดในปีวอก 2565 ในช่วงครึ่งปีแรกที่ว่ากันว่ารุนแรงแล้วก็ชงมากถึง 100% แต่พอผมมาเปิดดวงดูแล้วเนี่ยผมก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า คนที่เกิดในปีวอกอย่าได้ตื่นตระหนกกังวลใจจนเกินไปนักบางครั้งเนี่ยคนหลายคนไปเสียเงินเสียทองเป็นหลายสี่ห้าพันเพียงเพราะต้องการที่อยากจะไปแก้ชงปีของตัวเอง แต่การที่เราจะไปแก้ชงโดยที่ไม่ต้องเสียอะไรเลยทำได้ง่ายๆบางครั้งเราหาโอกาสว่างๆไปวัดที่เป็นฝ่ายธรรมยุทธ์หรือว่าวัดที่อยู่ติดกับแถวแม่น้ำโขงวัดหินหมากเป้งวัดป่าบ้านตาดนะครับวัดป่านาคำน้อยรวมถึงวัดสุวรรณบรรพตและหรือว่าจะเป็นวัดถ้ำกลองเพลก็ได้ถือโอกาสเข้าวัดถือศีลนุ่งขาวห่มขาว3วัน7วันรับรองว่าปีชงของคุณหายไปแน่นอน เอาทางพุทธศาสนาเข้าข่มรับรองว่าเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีแน่ๆนะครับไม่มีอะไรที่จะต้านทานในส่วนของพุทธศาสนาได้อยู่แล้วนะครับเป็นแบบนี้ สำคัญที่สุดก็คือว่าคนที่เกิดในปีวอกเนี่ยขอให้มีทานศีลภาวนาประจำใจรับรองได้เลยว่าคุณจะผ่านพ้นวิกฤตโพยภัยทั้งหมดทั้งมวลนี้ได้และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากฝากไว้สำหรับคนที่เกิดในปีวอกช่วงครึ่งปีแรกนี้นะครับคืออย่ากลัวเกินไปอย่าตกใจเกินไปและที่สำคัญที่สุดควรจะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของภาวะอารมณ์ตัวเองแล้วลักษณะนิสัยบางอย่างอันเกิดขึ้นเป็นตัวของคนเกิดปีวอกเองโดยเฉพาะคือ เขาเรียกว่าถ้าท่านสามโดยทั่วไปเขาเรียกว่าเจ้ายศเจ้าอย่างแล้วก็เป็นคนที่มีศักดิ์ศรีเยอะมีอีโก้สูงเป็นคนที่ไม่เกรงกลัวใครเป็นคนที่มีความดื้อรั้นเป็นเอกลักษณ์ของคนเกิดปีวอกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหากแม้นเราปรับเปลี่ยนแก้ไขตรงจุดนี้ได้เชื่อผมว่าปีชงปีนี้ทำอะไรคนปีวอกไม่ได้แน่นอนนะครับอันนี้เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดในปีวอกปีชง 100% ของ ปี 2565 ในช่วงครึ่งปีแรกกับผมหมอกฤษณ์ Surely นะครับแล้วก็ยังมีปีชงอีกหลายๆปีที่จะมาพูดกันแต่ว่าจะเป็นปีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีนะครับเอาละครับสำหรับปีชง 2565 กับผมหมอกฤษณ์ Surely ก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับท่านไหนที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ exclusive แบบนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ